ห้างวดมันเข้า ห้างวดมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
ค่ะ ข้างบนข้างล่างเลยบอก
ใช่
โอ้
สุดยอด
อือฮึ
เสียหางวดมามันมันมันเข่าเบิด มันเข่าเบิดทุกทุกงวด
อือฮึ
ในสูตรนี้
ค่ะ
ก็เลยมาลองดูว่า
ค่ะ
งวดนี้มันจะเข้าบ่อุ๊ยสามมันจะได้มาแค่สี่ตัวเองเด้ตัวเลขนะ มาได้แค่สี่ตัว แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าบ่เด้ออันนี้กระโปรดใส่วิจารณญาณเบิงเด้อ อันนี้ จับเองได้ จับเองได้นะคะ แล้วก็ติ๊กจะจับเป็นแนวทางเด้อ จับเป็นแนวทางก็คือ รอบนี้จะเป็นสามห้าเก้าศูนย์เก้าสามห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์อันนี้คือสูตรใหม่นะ อยากจะบอกว่าสูตรใหม่ แต่ว่าคือติ๊กทำย้อนหลังมาแล้วห้าห้างวด เด้อทำย้อนหลังมาแล้วห้างวดแล้วมันเข้า ก็เลยอยากจะให้ให้ทุกคนนี่ดูว่า มันจะเข้าไหมงวดนี้เด้อมันจะเข้าเหมือนกับที่ติ๊กทำไหม มันจะเป็นเลขสามชุดเด้อบัดนี้สามห้าเก้าเก้าห้าสามเก้าศูนย์โอเค อันนี้คือสูตรใหม่ เอาสูตรเก่าอยู่บ่
สูตรเก่าบ่เอา
จะเอาแต่สูตรใหม่บานี้ มันมีซ้ำนี้ ติ๊กให้ได้ซ้ำนี้นี่มันมีมีเลขแค่ซ้ำนี่
เออมีซ้ำนี้ อืม
ให้จับเอาเองเลย
เลขน้อยตัวดี เลขน้อยตัวงาม
งาม
อันนี้อันนี้สูตรใหม่เหรอติ๊ก
งามพร้อม ใช่ค่ะ สูตรใหม่
เห็นว่ามันเข้าก็เลยนำมาให้
อ๋อ
ใช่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 
ชม
มันเป็นมัน
มันเข้าห้างวดซ้อนเนี่ย
มันมันห้างวดซ้อน
อันนี้ห้างวดซ้อนเลยเหรอ
ใช่
โอ
คือคือที่ทำย้อนหลังไง
้
คือว่ามันแค่มันมีแค่เลขแค่สี่ตัว
ค่ะ
มันสามารถจับไขว้กันไปกันมาได้ แล้วก็มันมันมันก็เข้าทุกงวดเลย
ค่ะ
งวดที่มันออกเก้าห้ากับหนึ่งหนึ่งห้าน่ะ คือได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
โอ้เหรอ
ใช่
ค่ะ
นี่ติ๊กลองติ๊กก็ลองทำนะ ไม่ใช่ว่าติ๊กไม่ได้ลองทำนะนี่ติ๊กก็คือมันก็ก็ติ๊กก็ทำเป็นเป็นงวดงวดให้เบิงอยู่นี่มันก็ทำให้เป็นงวดงวดเบิงเนาะ
ค่ะ
เออ ก่อนที่จะก่อนที่จะเอามาให้พี่น้องดูนี่ก็คือติ๊กต้องติ๊กต้องคำนวณเบิ่งก่อนว่ามันเป็นจังไดมาจังไดจังไดจังไดก่อน
คือต้องย้อนหลังดูแล้วว่างั้นเถอะโอ้ค่ะ
ใช่ ใช่ใช่บ่แม่นว่าสิโมโมโมอันนั่นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ่แม่นว่าสิขี้ตัวมั่วไปเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเออ เออเซียนติ๊กเฮ็ดเดาๆบ่แม่นจ้าในสมองนี่ จน จนนั่นพอแห้งว่าอ้าวคิดคักๆคิดนำตัวเลขคิดให้มันสมองแตกเพิ่นว่า
ค่ะ
ปีที่แล้วน่ะมันเข้า
อืม
แต่ว่ามันเข้ามาปีนี้เนี่ยมัน
มันไม่เข้า
มัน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 เข้าแต่ตัวโดดโดดตัวเดียวน่ะแหมมันก็เลยถือว่ามันไม่เข้า
อ๋อ
คือ
เข้า
อืม
คือมันไม่เข้าแล้วใช่มาตัวที่สองมันไม่มา
ตัวเดียวตัวที่สองไม่มา
มันก็เลย มันก็ต้องใส่ใส่ความคิดใหม่
เปลี่ยนสูตรใหม่ลองดู
ใช่เปลี่ยนสูตรใหม่ลองดู
แนวทางใหม่ลองดู
เนียน
พอมาจับตัวนี้แล้วลองเช็คแล้วย้อนหลังห้างวดเข้าเลย
ใช่ ห้างวดเข้า ถ้างวดนี้เข้าคือมีเฮเลย เพราะว่ามันมีแค่
มันเข้ากี่ตัวห้างวดน่ะ
ห้างวดมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้
ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเลยบอก
ใช่
โอ้
สุดยอด
อันนี้เป็นงวดนี้นะคะ
ใช่
งวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด่นตัวไหนเนี่ย
งวดนี้
เด่นสุดอะ
เด่นสุดคือ
ค่ะ
งวดนี้เด่นสุดคือสามนะ
เด่นสุดเหรอ
ใช่ ติ๊กให้ติ๊กจับสามเลยงวดนี้นะ
เด่นสุดสามมีสามห้าเก้าศูนย์สามห้าเก้าศูนย์เด่นสุดๆ
ใช่ค่ะ
คือเลขสาม
ใช่
อันสี่ตัวนี่แม่นหยังท่านี่
เลขสาม
นี่แหละแนวทางแนวทาง
นี่แหละตัวเลขที่จะมาใช่ไหม
แนวทาง ใช่ค่ะคือมีสี่ตัว
แนวทาง ตัวเลขจะมาแค่สี่ตัวนี้ใช่ไหม
คือถ้าเกิดมันเข้าปุ๊บ ติ๊กถึงจะเปิดเผยว่าสูตรนี้มันจะเป็นยังไงมายังไง
อันนี้ถือว่าเป็นชุดแรกไหมงวดแรกไหมที่เราเอามาไอ้แบบ
ใช่งวดแรก
งวดแรกที่ให้ดู
เผยแพร่
ใช่ งวดแรกที่ให้ดู
งวดแรกที่ให้ดูเนาะ
ใช่
ที่เอานำมาเผยแพร่
มันจะสูง
ค่ะ
เลขมันจะตัวสูงทำไมเลขบนมันถึงจะเป็นเลขต่ำ
อ๋อละถ้าล่างสูงนี่เลขต้องบนบนต้องต่ำเหรอ
ใช่ เพราะว่าปีนี้น่ะ สังเกตดูไหม มันเป็นเก้าห้าแล้วล่างมาหนึ่งห้าใช่ไหม
อ๋อ
อ่าแล้วก็ล่างเก้าเจ็ดทำไมบนมันศูนย์เจ็ดสังเกตไหมมันเลขมันจะจับมา
ค่ะ อ๋อ
เป็นคู่เป็นคู่
เป็นคู่เป็นคู่ทำไม
อืม
ค่ะ
มันมันถ้าเกิดสมมติว่ามันสับสลับงวดกันเด้มันสลับงวดกันตั้งแต่วันที่สามสิบสามสิบใช่ไหมเอ้ยไม่สิบเจ็ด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 มกรานี่
ค่ะ ค่ะ
มันออกมาเก้าเก้าห้าใช่ไหม
โอ้ฮ้อนแดดครับท่านผู้ชม
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งห้า
พอเห็นชัดเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมา
ค่ะ
แล้วรอบนี้มันออก
เบิ่งด้านนี้ครับ นี่ครับตรงๆ
ล่างเก้าเจ็ด
ค่ะ
บนมันออกศูนย์เจ็ดใช่ไหม
ค่ะ
ก็ง่ายเลยมันมาออกเป็นคู่เลย มันเป็นออกเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดอยู่ข้างล่าง
อืม
อยู่ข้าไอ้ข้างบนก็เจ็ดข้างล่างก็เจ็ด
อืม
ค่ะ
แล้วแล้วงวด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 วันที่สิบเจ็ดมันสิบเจ็ดมกราหกสี่นี่มันก็เป็น ล่างก็ห้าหลักสิหลักหน่วยนะ ล่างก็ห้าบนก็ห้าอีก
อ๋อ
สังเกตไหม
สรุปมันจะมาทั้งบนทั้งล่าง
ใช่ มันจะมาทั้งบนทั้งล่าง สังเกตได้เลยคือคือคือเลขเก้ากับห้ามันจะมาเก้ากับห้ามันออกแล้วมันเหลือสามเหลือ
ค่ะ
ศูนย์มันก็ออกแล้ว นี่คือเลขสามมันจะเด่นตัวนี้เลย
อืมตัวเด่น
สรุป
ใช่
งวดนี้เด่นสุดคือสาม
ใช่
เพราะว่าสามยังบ่ออกเนาะ
แมน
อ๋อเข้าใจแล้ว แสดงว่าเออเปรียบเทียบให้ดูเหมือนงวดที่ผ่านมา คือสูตรนี้มันจะเป็นลักษณะนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าสามมันยังไม่ออกงวดนี้สามมันต้องคิดว่าต้องมา
เพราะว่า มันต้องมา แต่ว่ามาในคู่นี้แหละ มาในคู่ทั้งมาในคู่เลขห้าสี่เลขก็เลขศูนย์นี่แหละ
มา อืม
มันต้องมา
ค่ะ
มันมันต้องมาในคู่คู่กัน
สามเด็ดสุดเนาะว่างั้นเถอะเนาะ
ใช่ค่ะ
จับคู่ติ๊กก็เลยจับคู่มาเป็นสามห้าเก้าศูนย์เก้าสามห้าเก้าห้าศูนย์
หกประตูเลย
ค่ะ
คือให้หกประตู
กลับไปกลับมาหกประตูบอลอท่านผู้ชมสามห้าเก้าสามห้าเก้าเก้าห้าศูนย์เก้าห้าศูนย์สามเก้าศูนย์สามเก้าศูนย์ชุดนี้เด็ดสุดแล้วเนาะมาใหม่ล่าสุดเนาะ
แม่นแม่น
ถ้าหกประตูก็ขาดสามศูนย์ในติ๊กเนี่ย
ใช่ไหม
ลืมเขียนสามศูนย์นะ
แมนแมนถึงว่าแนมเบิ่งสามศูนย์บ่เห็นอยู่
เพราะว่าถ้ามันมันต้องเป็นหกประตูขาดสามศูนย์
แมน
อ๋อมันมีโอ้ห้าตัวใช่ไหมที่ลืมเขียนสามศูนย์
นี่ขาดสามศูนย์
อ่า
ต้องขออภัย
นี่มันถึงจะครบ
อ่าอันนี้ครบหกประตูนะครับ
โอ้อันนี้แหละหกประตู
สองสี่หกประตูค่ะท่านผู้ชม
เขาเรียกว่าหกหางเลขสี่ตัวจะมีหกหาง
อ๋อคัน คันนี้เป็นหลักหลักหน่วยหลักสิบหลักสิบ
จ้ะจ้ะ
หลักสิบให้เป็นสามศูนย์มันก็จะมาเป็นสามหาสามของสี่ได้แม่นบ่
แมนแมนค่ะ
อ๋อ
ถ้าถ้าใครถ้าใครอยากจะจับเองก็ไม่ว่าเด้ที่บ่ได้ว่าเด้ก็คือเลขในสี่ตัวเนี่ยคุณสิจับป่วย แต่ว่าที่ก็จับมาให้แล้ว แต่ว่าเลขเลขหกคู่นี่คือ
อ๋อ
มัน
มันมันมันก็หมดแล้วเนี่ย
ใช่ มันก็หมดอยู่แล้วที่ก็จับให้แล้ว
เรากลับไปหกหางมันก็หมดแล้ว
อ่าหมดแล้ว
ใช่ใช่ใช่หมดแล้ว
มันก็หมดแล้วเนี่ย ยกเว้นที่เราจะกลับหน้าสับหน้าหลัง
แมนซับหน้าหลังแค่นั้น
กลับไปกลับมาเนาะ
ครับ
ก็ไปกลับมา
หกคู่ก็จะเป็นสิบสอง
เหลือแต่ไปกลับท่านผู้ชม
แมนค่ะ
ถ้าไม่กลับแล้วมันจะลำบากบ่ถ้า
สาม
เพราะว่าเจ้าของเคยจับแตกเลย
เออ
ห้า สาม ศูนย์ เอา
หาแนวทางค่ะแนวทางงวดนี้คิดว่า
ให้มันมี ให้มันมี ให้มันมีเลขสี่ชุด สามชุดมันไม่โอเค
ใช่ใช่
ให้มันเป็น
มันต้องเป็นสี่ชุด
สี่ชุดใช่ค่ะ
ถ้าไม่ชอบสามตัวก็สองตัวก็พอ
ใช่ค่ะ แค่นี้ เพราะว่าสูตรสูตรอื่นมันจะเยอะตัวมากมีสูตรนี้แหละมันน้อยตัวแล้วก็
ใช่
เข้าด้วย
มันก็น่าจะถูกใจถูกใจท่านผู้ชม
ค่ะ
ถ้าสิบสิบคู่นี่ก็บ่เยอะเนาะแม่นบ่
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ไม่เยอะนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิบสองมันจะ
ก็เยอะก็เยอะ
อันนี้
สิบสอง
เป็นสิบสองชุดครับ ถ้ากลับไปกลับมานะท่านผู้ชม
ครับ
เป็นแค่สิบสองชุด
สองสี่หกหกสองสิบสอง
แต่ว่าสิบสองชุดนี้ถ้าเข้าเราก็โอเคนะท่านผู้ชมเพื่อเข้าทั้งล่างทั้งบนนี้ก็ถือถือถือว่าเป็นอลังวังปลอบใจอีกเนาะ
อ่าก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีมันก็ไม่หลายชุดขอให้ไปกลับ
ถือว่าโชคสองชั้นเลยนะ
แม่เป็นโชคสองสั้นเรื่อย
เอาติ๊กซื้อลอตเตอรี่เนาะ
นี่นะครับ
ติ๊กสุยหมองเดียว
มาซื้อหาพี่อ้าย
นี่ครับท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวเลขที่
คอยงัดไป
เซียนติกเพิ่นได้คำนวณให้
ตีขา
FC ทั้งช่องสตาร์ดา channel หรือว่า
คอยงัดไปพี่นะมันเลยถึงขึ้นมาเลย
ช่องไอสตาร์ channel ครับผมเซียนติกอยู่อำเภอสามชัยครับ
อันนี้นักเหล็ก
จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านผู้ชมก็ลองดูนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านไหนชื่นชอบนะครับ
ตลอด อันนี้มันเหลือบ่น้องเนาะ
แต่เซียนติกบอกว่าน่าจะมาครับน่าจะมา
กินแล้วมั้ง
เอากินแล้วเหรอ
เผลอๆมาสองตัวทั้งล่างทั้งบนเลยครับงวดนี้ เพราะว่าบอกว่า
ใครอยู่
ซื้อไม่แน่
สูตรนี้เด็ดจริง
อันนี้ซื้อแพงเหรอเลยนี่แปดเก้าร้อยไม่ได้ขา
ๆ แม่นบ่เซียนติก
แม่นค่ะ
เนาะ
ส่วนนี้เด็ดมาก
มันก็ห้างแล้วเนาะ
แต่ว่าถ้า
ห่างอีหยัง
ถ้าดูดีๆนะท่านผู้ชมมันก็ไม่เยอะนะครับท่านผู้ชมแค่
บ่ได้ห่างหยังได้ขา นี่อันนี้ห่าง
12 ตัวเอง ถ้ากลับไปกลับมานะ
มันเป็นน้ำมัน
แต่ว่าถ้าต
เล็กัมันอันนี้โพดนี่นี่มันหลุดมันไป
วเด่นๆเน้นๆนี้ก็จะเป็น 3 ครับ
มันงัดมัน
หลัก 3 นะครับท่านผู้ชมหน้า 3 ก็จะเป็น 3 5 5 3 3 9 9 3 3 0 0 3 ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม
ซื้ออันนี้มาเสริม
ครับ
เอามาให้แน่นอนอันที่เอ็ดไว้เอามาให้แน่
ท่านไหนที่ชื่นชอบก็นะก็อย่าลืมนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ด้า channel
จักว่าเขาใส่หมองไหน
อืม
ก็ขอให้ทุกท่าน
ยึดไปใส่ก็ได้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ อย่างทางช่องเราเฮ็ดคลิปลงไปเพื่อว่าเป็นแนวทางคือเก่าครับ เป็นแนวทางของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์
ตะกี้สิมีอันหนึงประมาณนี้
พศ 2564 ที่จะถึงนี้ครับ
อันนี้วันนี้ ได้ง่ายมาใส่นี่
จักบาท
อันนี้ของมาใส่
จักบาท
เก้าสิบเก้า
ครับผมกะคือยังเจตังบอกแล้วครับก็ขอบคุณขอบคุณเซียนตีครับผมเจ้าของร้านนี้ยังเกาะ
ร้านเพิ่มทรัพย์เครื่องมือ
สั่งเลยใช่ปะ
ร้านเพิ่มทรัพย์ความเครื่องมือ
ช่างเกษตร เครื่องมือช่างเกษตร
โอ้เครื่องมือช่างเกษตรครับผมที่เพิ่นได้แบ่งปันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแบ่งปันให้ช่องสตาร์ด้า
ช่องเจ๊ดัง
channel หรือว่าไอสตาร์ชานไอสตาร์ channel ครับผมก็ขอขอบคุณขอบคุณครับผมให้เฮงๆรวยๆเนาะท้ายนี้พอเที่ยงกาขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้ามันหมานกันสุขสุขคนเด้อครับ ไปละครับ
พอแห้งว่าอ้าวคิดคักๆคิดน้ำตัวเลขคิดให้มันสมองแตกเพิ่นว่า
ค่ะ
ช่วงช่วงช่วงทำฮานอยน่ะแห้งมือละ
โอ้ยมืด
ค่ะมืด
สี่กระดาษ.